สวัสดีครับ วันนี้อยากจะนำเสนอ Competency Conceptual ที่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลย เราเรียกว่า Feedback ครับ เป็น skill อย่างหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะนำเสนอในเชิงของระดับของการให้ข้อมูลป้อนกลับ Positive Feedback ครับ หลายคนคงการให้ Feedback กันแล้วนะครับ วันนี้ครับประเด็นของการให้ Feedback จะทำยังไงครับที่เราสามารถที่จะเพิ่มความเข้มของการให้ feedback ทีละ step อันนี้มองเป็นเชิงระดับนะครับ การให้ feedback อันดับแรกเลยที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอเราเรียกว่า acknowledge ครับ คือการยอมรับด้วยความเต็มใจ หมายความว่าเห็นด้วยกับความคิดของเขา ชื่นชมกับไอเดียดีๆ เรียกว่าเรา feedback ครับ เราสะท้อนสิ่งที่เราได้รับจากเขาแล้วเรารู้สึกโอเค เราเรียกว่า acknowledge จะทำให้ผู้ที่เรา feedback นั้นรู้สึกว่าเราใส่ใจเขา เราสนใจเขานะครับ ระดับที่สองของความเข้มครับที่เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นเรื่องของการสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน เราเรียกว่า clarify feedback ในการ clarify ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เป็นความเข้มเพิ่มขึ้นคือ หลังจากที่เราคุยกับใครแล้ว เรา clarify นิดหนึ่งว่า เท่าที่ได้ยินจุดประสงค์คืออย่างนี้ใช่หรือไม่ครับ เท่าที่เข้าใจสิ่งที่คุณต้องการให้สื่อ หรือสิ่งที่คุณต้องการให้เราเข้าใจคือเรื่องนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถ feedback ในมุมของ clarify ได้ครับ ความเข้มต่อมาครับ ถ้าเราจะเพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของการนำเสนอแนวคิดของเราครับ ขออนุญาต feedback มุมคิดของเราเนาะย้ำครับ เป็นการนำเสนอแนวคิดของเรา เป็นการ present present กรอบความคิดของเรา present ความเชื่อความคิดความรู้สึกของเรา present สิ่งที่เราอยากให้เขารับรู้ครับ เราก็เรียกว่าเป็นการ feedback อย่างหนึ่งครับ เป็นเรื่องของความเข้ม เดิม acknowledge ยอมรับสิ่งดีๆของเขา ต่อมาครับ clarify ว่าเราเข้าใจตรงกันนะ ต่อมาก็นำเสนอสิ่งดีๆ เราสามารถเพิ่มความเข้มต่อได้ครับ เราเรียกว่า clearing question ครับ ใช้คำถามครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่ต้องการสร้างความเข้าใจเพิ่มขึ้น ต้องการสร้างความชัดเจนเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เป็นคำถามไปซักครับ เป็นคำถามเช่น โอเค อยากให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมตรงจุดนี้นิดนึงครับ จากที่ผมฟังแล้วผมเกรงว่าผมจะเข้าใจผิด พอจะขยายความจุดนี้ได้ไหมครับ เป้าหมายที่ต้องการคืออะไรครับ เป็น clearing question ครับ ถามเหมือนต้องการคำตอบ แต่จริงๆแล้วเป็นการให้ feedback รูปแบบหนึ่ง คือใช้คำถามเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่กำลังสื่อสารนั้นเพิ่มขึ้นครับ เป็นการให้ feedback ในอีกระดับหนึ่ง เพิ่มความเข้มลงมาอีกครับ เป็นเรื่องของการที่จะทำให้ผู้ที่เรา feedback นั้น สามารถที่จะรับ feedback แล้วมองไปข้างหน้าครับ เราเรียกว่า feed forward ครับ คือการให้ข้อมูลป้อนกลับไปข้างหน้าครับ เช่น อยากให้ลองทำแบบนี้ดูนิดนึง เพราะว่าจะเกิดผลลัพธ์แบบนี้ มีคำว่าเพราะว่า อลองสิ่งที่มองเห็นนะครับ ถ้าทำอย่างนี้แล้วน่าจะทำให้จุดนี้ดีขึ้นครับ โอเค ถ้าแก้ไขตรงจุดนี้แล้วจะมี outcome แบบนี้ออกมา เห็นไหมครับ การให้ feedback การให้มุมมอง การให้สิ่งที่อยากให้เขาทำจะทำให้เขาไปข้างหน้าต่อได้ เพื่ออะไร เพราะอะไร จุดประสงค์อะไร น่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นการเรียกว่า feed forward ครับ สุดท้ายครับ ก็คือเป็นสิ่งที่เราให้เป็นปกติ เราเรียกว่า suggestion ครับ คือการแนะนำนะครับ ย้ำครับ ควรเป็น positive suggestion ครับ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะ สิ่งที่อยากจะแนะนำคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยากจะขอแนะนำจุดนี้นิดนึงนะ ถ้าใช้จุดนี้แล้วนะครับ น่าจะดีมากเลย เช่น นี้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 ครับ งั้นหากเราฝึกระดับความเข้มของการให้ feedback เชิงบวกเป็น positive feedback ก็จะทำให้เราสามารถที่จะกล้า feedback กับผู้อื่นมากขึ้น เพราะ feedback ถ้าเกิดเรา feedback ไม่ดีจะกลายเป็นมุมที่เราไปคอมเมนต์ คนรับจะรู้สึกว่าเราเผลอไปตำหนิ หรือพาดพิงสิ่งที่ไม่ดีของเขาครับ งั้นหากเราเริ่มต้นตามระดับที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ คิดว่าครับการให้ feedback ของท่านจะได้รับการพัฒนาไปเพิ่มขึ้นครับ ย้ำครับการให้ feedback เป็นด้านดี เราสามารถให้ได้ครับ และมีระดับของความเข้มที่เราจะให้ครับ หวังว่าท่านคงจะได้ประโยชน์จากชุดนี้ขอบคุณมากครับ